สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราวันหยุดของเรานะครับ เราก็ได้มาเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นครั้งที่แล้วเป็นไร่สตรอเบอรี่แต่คนละละละอันละที่นะครับ ที่ก็จะเป็นของไร่สตรอเบอรี่ของลาวานะครับ เราจะแวะเข้าไปเป็นไร่แรกนะครับคอยดูครับ ตอนครั้งที่แล้วเราไปเนี่ยคือยังลูกมันยังไม่ออกนะครับ ตอนช่วงประมาณเดือนตุลานะครับ นี่เรามาปลายเดือนธันวาแล้วนะครับคอยดูกันว่าลูกมันจะมีไหมเราไปดูกันเลยครับไป
วาย
นี่นะครับก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่นะครับ เดือนช่วงนี้ก็จะเป็นเดือนธันวานะครับ เราวันนี้เราออกมาสายหน่อยนะครับเพราะเราแวะที่นู่นที่นี่นะครับ นี่ก็โอ้โห ไร่ครับนี่ครับ ของอะไรไร่สตรอเบอรี่ของลาวานะครับ ก็วังน้ำเขียวเช่นเดิมนะครับ เราไปดูกัน นี่เขาจัดพื้นที่จัดดอกไม้จัดอะไรได้สวยงามมากเลยครับนี่ ดูกันเลยครับโอ้โหสวยมาก
บอยน้ำผลไม้ก็มีนะคะ
ครับ ครับดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
หน่วยเนี่ยหน่วยใหญ่
อะไรครับ
หน่วยใหญ่น่ะ
ไหน
เนี่ย
อ๋อลูกนี้
นู่นหน่วยนู่น
อืม
นู่นด้วยนู่น
เนี่ยนี่สุก
เน่าไหมอ่ะ
น้า เอาไปเนี่ยหวาน
เออนี่เน่า นี่เน่า
อ่ะ
เอายายเอาแบบนี้มาทำไม
อายุ อายุ จูสวัสดีค่ะ
สวัสดี
มามาเที่ยวมาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่อีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงชอบมาล่ะคะ
แต่ค่ะ
นู่นน่ะเต็มเลยนู่นน่ะ
ไหนอายุ
นู่นน่ะ
อันนี้ใช่ไหม นี่ไงครับ ปึ๊บ
ตรงโมงนั่นนะ
ดูขามดีๆให้พึ่งนะดู
เนี่ยหวาน โอ้โหเนี่ยอยู่ด้านเนี่ยเยอะเลย นี่ อยู่ข้ามมานี่แล้ว ข้ามมานี่เร็ว อยู่ข้ามมานี่เร็วเนี่ย เร็ว เต็มเลย
เยอะ
เน่า
เนี่ยอยู่เต็มเลย
อายุไปหาพ่อ หาพ่อรับ
นี่เนี่ย
หาพ่อรับ
รับไงวะเนี่ย
นั่นน่ะหน่วยใหญ่ข้างหลังนะ
ไหน
นี่ไงอยู่ นี่โหนี่
ไม่ใช่มันไม่มัน
นี่เอา เน่ายังไง
วิ่งเดินเดินเดิน
เอาเจ็บซ้าย
เอาพ่อเราไปเถอะ
ยัง
กี่บาทแล้วเนี่ย
ไปเร็ว
นี่
ไปนู่นไปนู่น
นี่นะหน่วยแดงนี่ เนี่ยนี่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 หน่วยนี่ เฮ้ยนู่นนู่นนู่นข้างใน
ไหน
ข้างใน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 ลูกหน่วยข้างในหน่วยข้างในน่ะ
ไหนไหน
นู่น
นี่นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ นี่
ไหน
อันนี้นี่นี่นี่ อ่ะค่ะ
มาเอากันไก่
พอหรือยังคะ
พยา
พอหรือยังไม่เอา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  มันยังไม่สุกค่ะ อันนี้ลูกนี่ลูกนี่เอา
นี่พอมึงจะพึ่งนี่ลูกนี่ลูกนี่
เอาอันนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยว
อันนั้นมันไม่ซุกอันเนี้ยซุกอันนี้ เอออันเนี้ยซุกอันนี้ซุก นี่พอมึงจะตัดหน่อยหน่อยเขา
อายุตัดค่ะอายุตัดค่ะ ตัดสองมือค่ะ เดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวพ่อตัดให้ดีกว่า
หนูตาเลย
อ้าว
ตัดก็ได้มาอยู่เด็ดเลยก็ได้ลูก
มานี่ใส่ อ้อยน่ะน่ะน่ะอันเนี้ยอันเนี้ยหวาน อ้อยหน่อยดิ อันเนี้ยหวานเนี่ย
ไหน
นั่นน่ะก้มลงสองลูกเลยน่ะ นั่นน่ะ
นี่นะ
เออวะอันนั้นแหละหวาน
อ่ะพอแล้ว
ได้ยังคะเอา
ได้แล้วนี่
ไหนของของมายู ของมายูได้เยอะไหมคะ
ได้เยอะมากเลย
นี่ของของมิซูนะครับ
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
ขณะที่อยู่โลกเดียว
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะครับ
ให้ดูเฮ้ยแม่ ไม่
พอแล้ว
เนี่ยครับก็มาถึงอีกแล้วนะครับก็มาถึงอีกแล้วนะครับสำหรับ เอ่อไร่สตรอเบอรี่ เออที่สองที่เราลงมานะครับแล้วก็ลงไปหลายหลายที่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายให้ดูก็จะถ่ายให้ดูเฉพาะอันไหนที่สวยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดู นี่นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมิซูไปนั่ง ไปชิงช้าจะมีของเล่นนะครับชิงช้า ชิงช้านะครับเนี่ย ชิงช้าแล้วก็นะครับดอกไม้สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเดี๋ยวมันจะมีรถฟอร์มูล่าม้งนะครับเดี๋ยวเราพามิซูไปเล่นรถฟอร์มูล่าม้งกันเนาะ ไป อยู่ขี่ชิงช้าเหรอคะ ไปอยู่ไป อยู่ไปนู่นเลย อยู่ไปพอพาไป ไปดูพี่มิซูขี่ โอ้ ไป มั่นใจไหม
แบบว่าสองคันน่ะ
มั่นใจหรือจะล่วง นะ จะขี่ล่วงไหม
ไม่รู้ฮะไปดูกันเอาครับ
อยู่นั่งนี่
เฮ้ยมิมาอยู่ล่ะ
นั่งพ่อเร็ว เร็วนี่มานั่ง นั่งกับพ่อ
แม่มานั่งนี่
ได้ได้ครับได้เลย ได้ใช่ไหมครับได้ครับ อายุนั่งเดี๋ยวขาขึ้น
เป็นไงครับ สนุกไหมครับ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
เป็นยังไงคะ
สนุกสนุกไหมคะ
ไม่รู้
สนุกมากเลยค่ะพอแล้วไป
อยากทำบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะคะ ครับสำหรับวันคลิปวันนี้นะครับ เราก็ เที่ยวก็พอสนุกแล้วครับเริ่มเริ่มจะร้อนแล้วครับในช่วงประมาณบ่ายโมงแล้วตอนนี้ แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะมาอยู่บอกสิคะ
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย